เมื่อมีความสุขก็อย่าหลงระเริง ในความสุขนั้นๆ แล้วเมื่อต้องทุกข์ใจก็อย่าไปจมปลักอยู่กับความทุกข์นั้นๆให้มันมากจนเกินไป ใช้ชีวิตให้เป็นกลางๆ เพราะคนเราทุกคนปฏิเสธปัญหาของชีวิตไม่ได้ เรามีกรรมปรุงแต่งเรามีกรรมเป็นแดนเกิด เมื่อกรรมทั้งหลายแหล่ทำให้เราก่อเกิดขึ้นมารวมในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟก่อเกิดให้เป็นสังขารร่างกายขึ้นมา ผสมกับจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนของเรา ทุกสิ่งอย่างก็จะพลันเกิดขึ้นมาพร้อมกับบุพกรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลายที่ เราได้สั่งสมมา เพราะฉะนั้นเมื่อมีความสุขก็อย่าไปหลงระเริงในความสุขจนเกินไป บางคนคิดว่าฉันทำบุญมาดี บุญเก่าฉันเยอะก็เลยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าบุญใหม่ จะต้องทำไหม บุญเก่าของเราจะหมดเมื่อไหร่ มัวแต่หลงระเริงอยู่กับความสุข จนไม่ได้ตักตวง สิ่งที่มันเป็นประโยชน์หรือบุญใหม่เข้าไปเป็นเสบียงเอาไว้ และคนที่จมปลักอยู่กับความทุกข์นานจนเกินไป ก็ไม่ได้คิดสร้างสรรค์ที่จะหาโอกาสใหม่ให้กับชีวิตเลย ไม่ได้คิดที่จะตักตวงคุณงามความดีขึ้นมาเลย ก็มัวแต่ไปจมปลักเสียใจกลุ้มใจอยู่กับปัญหานั้นเหล่านั้น เราจะเห็นว่าสองสิ่งนี้มันจึงไม่ควรเกิดขึ้นในชีวิต เพราะเราทุกคนทุกท่านถนัดไม่เหมือนกัน เกิดมามีความสามารถแตกต่างกัน เราจะทำยังไงก็ได้ เราจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี ทำอะไรทำในสิ่งที่เราถนัดอย่าไปทำในสิ่งที่มันขัดกับนิสัยเรา ใช้บรรทัดฐานการเป็นมนุษย์คือการตั้งอยู่ในศีลธรรมและการประกอบซึ่งการงานที่เป็นสุจริต เท่านั้นแหละครับทุกท่านทุกคน บุญ เก่าจะมีมากสักเพียงใด อย่าไปหลงระเริงกับความสุข เพราะเมื่อบุญนั้นหมดไป ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องชดใช้ในส่วนของวิบากกรรม ก็จะต้องตกไปสู่ทะเลของความทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วอย่าประมาทในชีวิตเมื่อบุญใหม่ มันรอเราอยู่เราก็ทำเราก็สร้าง เราไม่รู้หรอกว่าปริมาณบุญของเรามีมากน้อยสักเพียงใด เราไม่รู้หรอกว่าวิบากกรรมของเรามันมีมากน้อยสักเพียงใด การสั่งสมบุญใหม่ก็คือการตักตวงเสบียงเพื่อเตรียม สำหรับการเดินทางของชีวิต ทั้งในภพนี้และภพหน้านั่นเอง อย่าประมาทมัวเมาในชีวิต เมื่อมีความสุขก็อย่าหลงระเริง เมื่อมีความทุกข์ก็อย่าจมปลักให้มันมากจนเกินไป เท่านี้ใช้ชีวิตอย่างเป็นกลางๆและเราทุกคนทุกท่านจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขตลอดไป ก็ขอเจริญพร